วันนี้เวลา 23:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 674 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการและเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐทาจิกิสถานและสาธารณรัฐตุรกีระหว่างวันที่ 2-10 เมษายน 2558 โดยมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดสัมมนาหัวข้อพัฒนาการและความคิดริเริ่มในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาและการครบรอบ 40 ปีการสถาปนาความสำคัญทางการทูตไทยจีนรวมทั้งจะทรงเยี่ยมชมการดำเนินงานของสถาบันต่างๆโดยกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีนจะจัดนาฏศิลป์เฉลิมพระเกียรติถวายในโอกาสฉลองพระชนมายุ 60 พรรษาด้วยส่วนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐทาจิกิสถานจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติทาจิกและทรงเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานวัตถุโบราณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติและหอสมุดแห่งชาติสาธารณรัฐทาจิกิสถาน ที่สาธารณรัฐตุรกีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆอาทิมัสยิดสุลต่านอาเมดพิพิธภัณฑ์ฮาเกียโซเฟียและพิพิธภัณฑ์พระราชวังท็อปคาปึ